สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับหลังน้อยร้อยล้านสถานโลกานะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมไร่พูนทรัพย์ออร์แกนิกนะครับ เป็น ไร่ที่ส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทพูนทรัพย์ ออร์แกนิคจำกัด นี่คือจุดที่ตั้งของไร่พูนทรัพย์ ออร์แกนิคนะครับ ก็อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ สิบสอง นะครับ ถนนสาย สองสามสองห้า นะครับผม ถ้า จากฝั่งนี้ไปห่างจากน้ำตกศรีดิษฐ์ สาม กิโลเมตรนะครับ ห่างจากอำเภอเขาค้อ สิบห้า กิโลเมตรนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศด้านหน้าของไร่พูนทรัพย์ ออร์แกนิคนะฮะ ตอนนี้ลงโกโก้ไปได้หลายต้นแล้วนะฮะ นี่ดูดูสภาพบรรยากาศนะครับ นี่นะฮะ โครงการส่งเสริม การปลูกโกโก้และรับซื้อผลิต ผลผลิตโกโก้เพื่ออาชีพและรายได้นะของเกษตรกรไทยแบบยั่งยืนนะครับ ร่วมมือกันกับ นะครับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดจำกัดนะครับ แล้วก็บริษัทพูนทรัพย์ ออร์แกนิคจำกัดนะครับ โดยคุณเอกพนิชพัฒน์อัศวะชัยพัฒน์แล้วก็คุณปูเผาพลินกลางแก้วนะฮะ พื้นที่เป็นเชิงเขานะครับ ลาดเอียงลงจาก ถนนนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นถนนแล้วก็ลาดเอียงลงไป นะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการปลูก แนวทะแยงแบบนี้ลงไปนะครับ ซึ่งเดิมนะครับก็ มีการปลูกไม้ยืนต้นไว้บ้างแล้ว ก็มีการมาปรับปรุงพัฒนานะครับ ทราบว่าก่อนนั้นก็เป็นสวนกล้วยนะครับ เป็นป่ารกร้างด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ได้รับการดูแลก็ พูนทรัพย์ ออร์แกนิคก็มาปรับปรุงดูแล แล้วก็วางระบบน้ำต่อ ท่อต่อสปริงเกอร์รดน้ำแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู เนอร์เซอรี่ต้นกล้าด้านในนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็กำลังเตรียมที่จะขนย้ายไปที่จังหวัดสกลนครอีกชุดหนึ่งนะฮะ ดูซิว่าจะขนไปได้กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะฮะ นี่ครับ ได้รับความกรุณาจาก คุณอารัตนะครับกำลังเตรียมขนย้ายต้นกล้าเพื่อที่จะ ขนส่งขึ้นรถ ไปที่จังหวัดสกลนครนะฮะ นะครับคัดเลือก นะครับต้นกล้าโดย คุณหน่อยนะครับอภิชยาต้นคำใบนะครับกำลังคัดเลือกต้นกล้า นี่คือเนอร์เซอรี่ครับออยู่ที่ไร่พูนทรัพย์ ออร์แกนิค ต้นกล้านี้ประมาณราวสี่เดือนนะครับต้นกล้าสมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับต้นสูงต้นใหญ่มากนะครับสามารถที่จะเอาไปปลูกลงดินได้เลยนะครับลงหลุมได้เลยนะครับพร้อมที่จะเจริญจะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับอ่าตรงนี้ไฮไลท์นี่ไงฮะ นี่คือต้นตัวอย่างที่ ป้าสนบอกเมื่อสักครู่นะครับนี่คือต้นที่อายุราว หกถึงเจ็ด เดือนนะฮะที่ป้าสนปลูกที่เชียงใหม่ สี่ไร่หรือประมาณสี่ร้อยต้นแต่ตรงนี้คือตัวอย่างที่มาปลูกในเข่งครับไปปลูกที่กรุงเทพนะฮะเป็นตัวอย่างมาให้ดู นะครับ นี่ นะครับ นี่เป็นต้นตัวอย่าง ในการ บังคับ ต้นกล้าบังคับต้นโกโก้ให้แตกกิ่งอ่าเห็นไหมฮะ แตกกิ่ง ตั้งแต่โคนต้น ขึ้นไปประมาณประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วมีการตัดยอดครับ ตัดยอดเพื่อแตกกิ่งออกมาให้ได้หลายๆกิ่งเห็นไหมฮะ เพื่อควบคุมไม่ให้ต้นโกโก้สูงเกินไป เพราะว่าผลโกโก้จะออกตามลำต้นครับออกตามกิ่งตามลำต้นนะเห็นไหมฮะ นี่คือลักษณะของต้นโกโก้นะครับอันนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะฮะ ส่วนตรงนี้ต้นกล้าประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับราวสี่เดือนแล้ว นะฮะ ต้นกล้าได้รับการดูแลเนอร์เซอรี่อย่างดีครับสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่มากเลย อารัตนะครับผู้ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ที่จะให้ความสะดวกในในเรื่องต้นกล้าโกโก้ไร่พูนทรัพย์ ออร์แกนิคครับนี่ครับพี่บุ๋มนะครับ พี่บุ๋มปุญญนุชกุลสารีนะครับผู้เยี่ยมชมสวนโกโก้วันนี้จาก อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับนี่ครับค่อยทยอยลำเลียงกันไปนะครับรถคันเล็กก็ ค่อยๆเอาใส่ไปเรามา เยี่ยมชมกันครั้งหนึ่งเราก็ทยอยเอาไปครั้งละร้อยสองร้อยต้นแล้วแต่ใส่ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังขนย้ายต้นกล้าจากเขาค้อจากไร่พูนทรัพย์ ออร์แกนิคเพื่อที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ครับผม
นะครับขออนุญาต ป้านะครับ
สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้จะขนต้นกล้าเข้าไปขึ้นไปนะครับเนี่ยดูนะครับต้นกล้า เปิดแล้วครับนี่ต้นกล้า คลุมด้วยสแลนนะครับแวบ ไปละ
เอ่อที่เชียงใหม่นี่ปลูกไปแล้วกี่ไร่ครับ
ก็พอแล้วก็สี่ไร่ครับ
สี่ไร่แล้วนะครับประมาณ
สี่ไร่ก็สี่ร้อยต้นนะครับ
ประมาณสี่ร้อยต้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
นะครับปลูกไปสี่ไร่ประมาณสี่ร้อยต้นที่เชียงใหม่ของป้าสนนะครับ นี่ครับผู้ช่วยปลานะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยพวกเนี้ยนี่อย่างเอกเขาว่าอย่างดีอะทดลองไงหลายหัวแล้วเสีย
นะฮะแล้วก็พี่ด็อกเตอร์สมาน
มันหมุนแค่หน่อยครึ่งเดียว
นะครับมาจาก
มันไปไม่ครึ่ง
อำเภอปากชม นะครับจังหวัดเลยนะครับ มาศึกษาดูงานเรื่องของ
อันนี้คือปรับ เวลาเราหมุนนี่
เดินระบบน้ำระบบสปริงเกอร
ไปใกล้ไปไกลเหรอ
์
ครับ
นะครับ
มันไม่มันอยู่ที่ว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลหมายถึงว่าหมุนตัวเนี้ยคือว่าให้น้ำมัน กระจายออกรัศมีของมันรอบอ่ะบางทีว่ามันไปค้างอยู่
อืม
หน่อยนึงวิธีขี้ดินขี้แป๊บที่เราต่อละมันไปคาอยู่อ่ะอย่างเงี้ยเราเลื่อยเราตัดเงี้ยมันไปคาแต่ผมแนะนำมาขั้นแรกคือเราวางแป๊บเนี่ยพวกหัวพวกเนี้ยเราอย่าไปใส่
อืม
เราปล่อยน้ำให้มันไหลทิ้งก่อน
อ่าไล่ดินออกก่อน
ให้เอ่อไล่ดินไล่เศษไอ้แป๊บเศษกาวปุ๊บเราค่อยหมุน
อืม อืม
ป้าสนผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโกโก้เกี่ยวกับเรื่องพืชไร่พืชสวนนะครับผู้มีประสบการณ์ มาจาก กรุงเทพมหานครแต่ว่ามีที่นะครับหลายจังหวัดนะครับก็ไปปลูกหลายพื้นที่ท่านพี่ดรสมานนาวาสิทธิ์แล้วก็พี่บุ๋มปุญญนุชกุลสาลีก็ผู้เยี่ยมชมที่กำลังจะ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้และรับซื้อผลผลิตโกโก้เพื่ออาชีพและรายได้ของเกษตรกรไทยแบบยั่งยืนกับบริษัทพูนทรัพย์ ออร์แกนิควันนี้ได้มาเยี่ยมชมสถานที่จริงนะครับเดินทางมาจากเมืองเลยมาที่เขาค้อเลยนะครับต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งคนละสองสามประโยคหน่อยนะครับผมให้แก่พี่น้องเกษตรกร
ขอบคุณมากครับที่ได้มาเยี่ยมชม แปลงสาธิตของบริษัทสยามของบริษัทพูนทรัพย์ออร์แกนิคนะครับ ก็ขอให้บริษัทพูนทรัพย์ออร์แกนิคเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ
โอเคตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นครับของเกษตรกรไทย เพราะว่าโกโก้เนี่ยเท่าที่เข้าไปเรียนรู้เบื้องต้นนี่เห็นว่าใช้เวลาไม่นานก็เริ่มให้ผลผลิตละ
ครับผม
แล้วก็ยั่งยืนนานตราบเท่าชีวิตคนนะครับอายุห้าหกสิบปีปลูกทีเดียวนี่เลยกินถึงชั่วลูกชั่วหลานใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
ครับผม เจ็ดสิบแล้วก็ยังไม่
เออ
ก็ยังต้องปลูกนะครับ
ปลูกปลูกให้ลูกให้หลานใช่ไหมป้า <laughs> นะครับขอบคุณทั้งสามท่านมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเกษตรยุคใหม่นะครับอินทรีย์ชีวภาพครบวงจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับโครงการส่งเสริมนะครับปลูกโกโก้นะครับเพื่อรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะทำแปลงนาข้าวไม่ว่าจะทำสวนทำไร่นะครับพืชอะไรที่ปลูกไว้แล้วถ้ามีช่องว่างนะครับก็สามารถปลูกแซมเข้าไปได้นะครับโกโก้เนี่ยนะครับอายุประมาณสิบแปดเดือนเนี่ยก็เริ่มที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว และโกโก้ออกผลผลิตตลอดทั้งปีนะฮะเราก็แบ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตกันสักเดือนละสองครั้งนะครับ ถ้าอายุมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นก็อาจจะเก็บเกี่ยวถึงเดือนละสามครั้งก็อาจเป็นได้นะครับ นี่คือโกโก้นะครับ พืชเศรษฐกิจที่พวกเรากำลังส่งเสริมกันฝากไว้ด้วยกันแล้วกันรังน้อยร้อยล้านสถานโลกาฝากคลิปนี้ไว้แล้วเราพบกันกับคลิปต่อไปโอกาสหน้าสวัสดีครับ